โอ้ตะอยู่
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
เออเว่าเกินปากเปียกปากเมียกบ่ว่า
ครับปู
เออบ่มีเวียกก็นั่งเว้าเออละมึง แม่งบ่เออนั่งหนักเนาะ
ค่ะปู
หาเวียกให้คนเฮ็ด คือบ่มีความสำคัญต้องเว้าบ่มือเนาะ
ครับ
ยิ้มคือกัน
ครับ
ชุ่มนั่งอยู่นี่คือกัน
อ้อมปูลงโค้งเลย
มันเปิดจังค่ะ
อ้อม
อืม
สวรรค์ต้นผาป่าอ้อมปูปู
หน่อยมืออื่นทั้งเป็นหายก็มือก็เว้ามันคือ
อื่นยังเป็นไห้ติปู
นั่นคือบ่ได้เข้าเว้า
ครับ
เนาะ
ครับผม
เออมือนี่ลูกร้านได้มารวมบุญร่วมบุญกันนะลูกเนาะ
ครับ
เออเฮ็ดต้นดอกหมอกดอกไม้เฮ็ดต้นการรับของรับพึก เออเฮ็ดต้นป่าปลามาถวายรวมถังรวมแปลงนะลูกเนาะเอาเข้ามา อันนี้ของผู้ใด
ให้งับชามา
เออฝากทั้งราคาขาดทุกทายว่ะ
ค่ะ
ครับชาติสุดท้าย
สาย
เออบ่ขอเกิดคือกับพ่อเกิดชาตินี่กับพ่อหรอว่าจ้ะ แม่เนาะ บ่เกิดจังไรถึงได้เกิดอีกยุคนางละบ้าไปธราชาติทุกทายช้าจ้านะคะ
ไว้ ไว้ก่อน
ช้าจ้าชาติทุกทายเลยพอบ่มันชาติไทยถวายน้ำคนละคนว่าค่ะ
ค่ะ
พ่อของจักลูก
จ้า
เออให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมายสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะให้เจริญเจริญให้เงินไหลนองให้ทองไหลมา ดูชาตินี้ชาติหน้าก็ได้เกิดขึ้นเก่า บ่เวิดหรอก ถามว่าชาติทุกชาติถึงมีโชคบ่พอได้โชคหลายกว่าเก่างวดนี้ได้ทำหนึ่งงวดหน้าให้คือได้คักกว่าเก่าแล้วเด้อ
สาธ
เจุริญเจริญลูกเฮงเฮงและรวยรวยนะพอรับให้แล้วพอรับให้แล้ว
สาธุสาธุครับ
อ่ะเอาไปบ่ อย่าให้คนเงินลงทับตายเลยคนถือได้ชายนี่นั่งหลังเนาะ
ของแตงโมค่ะ
นั่นบ่คือบ้าน
ค่ะ
ปู
เขา
ต้นซ้ำนี่ล่ะปู
อันนี้ของผู้ใด
นางแตงโมจ้ะปู
แตงโมค่ะ
ป้า เอื้อแตงโมลูกโตบ่เด้อมึกต้มผ่าปลาอยู่ได้พอผู้ขาก็อยากมีน้ำหมูอยู่ได้
ครับผม
ผู้ขาก็มีโชคมีราบมีโชคมีหมานคันมีหลายงวดหน้าคือให้หลายกว่านี้ว่าค่ะ
จ้าปู
เออสิได้อยุดอกอีนางแตงโมขอให้มีโชคมีราบมีโชคมีหมานแล้วลูกเด้อให้เจริญเจริญครอบครัวให้ลูกเด่นเป็นทุกข์ให้เงินไหลน่องแล้วก็ให้ทองไหลเข้ามาบ่ต้องเอาไปจำเด้อ
จ้า
ครับ
คันบ่มีบอกพ่อพอสิให้สามตัวตรง
จ้าปู
จ้ะ
เฮงเฮงรับรวยรวยของอีนางแตงโมไปเก็บ
จ้า
แล้วของใครอีกลูก
ขาเหียน
ของขายเหียนครับแม่
อ้าวอีนางขายเงี้ยมาอยู่บ่
จ้า
อีนางขายเงี้ยมากับสายฝนเนาะ
เราติ
เอออ้าวหายมือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาฝากไปให้โอ้สิฝากมาเนาะ
เราติ
ฝากไปให้ช่างเฉย17 บาท
17 บาทติปู่
จ้าปู
ให้จังไรกับว่าเอา
เออ
คือข้านคืนบนมา กูร่งรางรางเหลือ เพราะว่ากูร่งหลุมมาค่ะ เขาว่าจ่ายเนาะ
จ้า
ไม่เป็นไรเอาใหม่เนาะ
จ้า
เอาไม่ช่างเฉยเอาไม่แล้วพอเสียหายร่างบ้านแล้วลูกเด้อให้เจริญเจริญครอบครัวอยู่เด่นเป็นสุขเด้อช่างเฉยฟังพอบ่ทัน
ฟัง
ฝนตกอยู่เด้ช่างเฉยอยู่จักบุญใจบ่
จ้า
ลุกมาฟังข่าวเด่นน้ำพอไหนบ่ งวดหน้านะงวดถือมาช่างเฉยคือสาระให้มันแล้วเด้อ
จ้า
เสา19ต้นบาทเสา 19 ต้นแล้วจะสิเอาบ่กับแล้วแต่เนาะ
เสา 19 ต้น
จ้า
เอาแค่นั้นจบข่าวเนาะ
จ้า
ครับผม
เฮ็ดให้ยืดขึ้น19ต้นเนาะ บ่มันยืดโลกได้ยืดขึ้นแล้ว19บอกช่างเฉยแล้วเด้อ
จ้า
ปู FC ยิ้มฝากถวายปู่ครับ
เอฟพีป้าชื่อเขามาโผล่มาคือ
บ่เสียวหนึงนี่ปู่บ่เสียวหนึงนี่นะครับ
จดทะระเบิด
บ่ได้เข้าปากอีพอ
ครับ
ชมมาทางดื่มบ่ท่านว่างมาค่ะมดตะว่างมือมือว่างกันยากหลายเนาะลูกเนาะ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
กิจการงานผู้ใดกับมือตามหน้าที่อ้าวถึงเวลาก็มาทำงานเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม
ให้ลูกร้านมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาขอให้เจริญเจริญทุกๆคนนะลูกนะ เฮงและก็รวยรายชื่อมีแล้วเดี๋ยวพ่อ
สาธุ
สาธ
จัดการ
ุ
เดี๋ยวพ่อจะรับพิจารณาเรื่องของใคร
ค่ะคุณสมจิตจ้า
มาทางไหน อันนี้คือว่าสมจิตบาทถวาย10,000 บาทใช่ไหมลูก
ค่ะ
ร่วมบุญมานำแล้วพอ เดี๋ยวเงินข่าวว่าสิคือกำแพงวัดว่ากัน
ค่ะ
เทิงทางชาราแม่คู่ผ้าคือน้ำผู้ขาขอหอยขอแข็งไปน้ำเอาหายมือโขกมือหลักมือโขกมือหมานแล้วลูกให้เจริญเจริญทุกๆคน ของผู้ใดวะ
FC ลิซ่า
เอฟพีของอีรังราชาขาเร่รายชื่อรายเสียงเรียงนามมีหมดทุกคนขอให้มือโขกมือหลักมือโขกมือหมานแล้วลูก ผู้ที่เป็นที่ป่วยอยู่กับให้ช่วงให้เจ้า กินยางั้นก็ให้ถือฉีดยางั้นก็ให้เจ้า แรงกุ้งกุ้งตัวแล้วลูกหางไม่หรือแต่เจริญเจริญ หมดยัง อันนี้ยังไม่หมดเลยเหรอ
ครับ FC ยิ้มนะ
เมื่อยบ่
บ่เมื่อยปู่
ช้าใจว่าเรื่อง
เฮ็ดงานหลาย
เฮ็ดงานให้ปู่เมื่อย
ช้าใจว่าบา
ไงบุ้ง
พอใจเฮ็ดครับเตรียมใจเฮ็ดครับ
พอใจไหม
พอใจครับ
พอใจในงานที่พ่อสั่งไหม
พอใจครับ
มากแหละทำดีได้ดีเนาะลูกเนาะเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุครับผม ครับผม
อันนี้ช่างทองดื่มได้พอได้คือพอเบิ่งดูมันบ่เป็นธรรมดาว่า เขียนได้คือได้เขียนมากว่าลูกเนาะ
ครับ
ร้ายกูร้ายคนอาหารจะเริ่มจะเริ่มให้โชคให้ราบให้โชคให้หมานะลูกเด้อ
สาธุ
ไปต่อบุญต่อคุ้มไปเรื่อยๆได้คือกับมือเดี๋ยวพอสิพิจารณา สมพ่อใดกับจังไรสมพ่อรวยกับจังรวยนะลูกเนาะ
ครับผม
ทำให้ถูกให้ต้องมันค่อยๆเจริญเจริญเจริญ
สาธุปู่
ชื่อแตงโม
อันนี้ FC ของอีนางแตงโมลูกโตบ่เลิกกับว่าหยอกคือกันนะลูกเนาะ
ค่ะปู
ยังจะเขียนว่าท่านคือพอว่าท่าน
เป็นไง
ใจเย็นเด้อแตงโมเป็นคนช้าพอ
จ้า
เขียนก็คือได้ทั้งปวดหัวได้พอแล้ว
เมียนอยู่ปู
บ่ป่วยก็เริ่มปวดแล้วพอว่า คือได้กินยาแก้ปวดว่าท่านไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อให้รางวัลอีกเนาะ
จ้าปู
อาหารมีสุขมีหลักมีสุขมีไม้สุขภาพแข็งแรงเพื่อหลักเพื่อปากเฮงๆและรวยๆนะลูกนะ ไม่เป็นไร มองยัง
ค่ะร่วมบุญค่ะ
อันนี้พวงมาหลอกพวงมาไรป้าดอกไม้เสียเอาไปไว้ใช้ มาได้หลายแต่พวงมาได้พอมืออื่นบ่อื่นมาหอยมาลูกเนาะ
จ้าปู
ครับ
มีสุขมีหลักมีสุขมีหมานะลูกเด้อเจริญเจริญ
สาธุ
อันนี้ของใคร
พวงมาลัยจ้า
ช่วงนี้ช่วงรับพวงมาไรแล้วลูกเด้อ มันไม่ช่วงบอกเลย ทำใจก่อน ต้องทำใจไปก่อนนะลูกนะอันนี้ไม่สุขไม่รักไม่สุขไม่ไม้สุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาของใครลูก อันนี้ของนาง วัฒนาพรบ่
จ้าปู
รัตนาพรให้โชคให้หมานะลูกนะพอรับให้เราแล้วลูกเด้อ หมดยัง
ของแม่ชาค่ะปู
อันนี้ยังไม่เหลือของอีนางนัชชาขาแรกว่ะ
จ้าปู
จะถามอะไร
ว่าเราจังจ้า
คือได้ว่าพอตีพอได้ อีนางนัชชาขาแรกพ่อขอถามหน่อยจะมีโชคอีกไหมได้แล้วโชคหลาย ไม่ต้องลงทุนเนาะ
จ้าปู
คนฉลาดเนาะ
แม่นจ้า
พวกนี้ว่ามันธรรมดา อีนางนัชชากับอีนางหนักหน่อย ไปน้ำกัดอองลอง เลขกับว่าถือน้ำมู
ลูก
ได้ก็ได้หลายกว่าหมู มันทักเป็นแท้เนาะ เพราะฉะนั้น ให้เริ่มฝันเถอะเด้อ
จ้า
เหตุฝันทำความฝันให้เป็นจริงไม่ฉะนั้นจะไม่ได้ติ๊บเนาะโอเคไหม
จ้าปู
อีนางมาชาขาแหล่ถามบางวันคือฝันมาฝันดูนะ คือฝันคักขึ้นหลังได้ทับตรงพ่อ ถามว่าเรื่องบ่เชื่อพอ
บ่ได้นอนแค่นั้น เลยนอน
ยังบ่ฝันเดี๋ยวเนี่ยใกล้คือพ่อคุณ ก็คือฝัน แล้วพ่อจะไปบอกเองนะลูกนะ
จ้าปู
รอ บัดนี้หลังนั่งมาท่าบ่ได้ฝัน มือแต่คนโชว์มาก ฝันไป ตีหนึ่งฝันไป ตีสองฝันไป คือจังขาดบ่แหลกบ่ชัวร์นะลูกนะ อันนี้นายแขกร่วมทำบุญนำนะลูกเนาะให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานแล้วลูกเออให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขาภาระแม่แขกถึงมือโชคไงอีกนะ
มื้ออื่น
จะได้โชคอีกนะลูกนะใจเย็นๆเดี๋ยวพ่อจะประทานให้เรื่อยๆสอนให้คนมีความอดทนนะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
ร่องใจผ่านแล้วนะผ่านแล้วนะ
โอ้ สอนให้มีความอดทนติปู่
เออว่าจะอดทนได้แค่ไหนเนาะ
ครับ
แสดงว่าผ่านแล้วนะ เนาะ หมดยัง
อยากทางนี้จะปู
ข้างนี้หมดยัง
หมดค่ะ
เหลือข้างนี้ใช่ไหม
พวงมาลัยจะปู
ให้เราไปเอา
เอาพวกมาไล่สะกอนป้าถึงว่ามันถือว่าลมทับพอตาย มาหลายโผล่หลายเกิดแต่พวกมาหลายเจ้าเอ้ยจะมาทำผู้ขาดเออมีโชคมีหลักมีโชคมีหมายสุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลรองให้ทองไหลมานะลูกนะให้เจริญเจริญโอ้ยโอ้ยโอ้ยพวกมาไล่เอ้ย 97 พวงอะไร
มีแต่เลือดตนปู่เนี่ย เอาฮอดเรา รางวัลเอาตั้งรางวัลเดี๋ยวไปเอาละ
มาไงคักไงในโรงทัพปัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หวยใช่
เสียเอก
เดี๋ยว
ไหม
ตายข้าห้องเลย ตายเงินพวกมาไล่โรงทัพเอา มาโผดมาเกิดให้หนังพระโลกพระธาตุคือหนังได้ดูหลาน
ปูจนหัวสั่นหนักเลย
เออมาทางเปิด เป็นไปหลายเรื่องมันหเนาะ
จ้ะปู นางมาลัยดูฟู
อันนี้ เออนางมาไรดูโฟถามว่าจะโชคจะราบจะโชคจะหมานไหมจะโชคใหญ่อีกนะลูกนะ